ตรงนี้เป็นสะพานตากสินมหาราชนะทุกคน เดี๋ยวไปดูวิว ว้าว วิวสวยงาม วิวสวยมากเลยทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานตากสินมหาราชค่ะ ดูวิวได้เลย วัดนั้นสวย ตรงนู้นเป็นเรือประมงทุกคน ว้าว น้ำตรงนี้นิ่งมากเลย
มีเกาะอยู่ตรงกลาง
โอ้มีเกาะตรงกลางอีกสวยเดียนี่เกาะนี้ เนี่ยมีภูเขาตรงนี้ด้วย ฝนตกเช่นเดิมจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรือประมงนะ แล้วก็มีที่พักด้วยนะตรงนั้นนะ มีวัดด้วยทุกคน เที่ยวทะเลหน้าฝนทุกคน ที่นี่ก็มีปลาหมึก ปลาหมึกย่างขาย มีน้ำมะพร้าว หอมหอม ทุกคนตอนนี้เรามาตึกแดง แต่เป็นตึกเขียวไปแล้ว <laughs> ปิดซ่อมนะคะ ปิดปรับปรุง ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ทุกคนก็คืออยู่ในการก่อสร้างอยู่นะ ก็เดี๋ยว เรา ไปคุกขี้ไก่แล้วกันนะคะ ทุกคนเนี่ยเขา เขาต้องทาสีใหม่แน่เลยอะทีเนี้ยเนาะ ให้เป็นตึกแดงนะ
อืม ไม่ใช่ของโบราณ
เออแต่ก่อนนะมันโบราณอันนี้เขาต้อง ต้องสวยแน่เลยเดี๋ยวรอดูเสร็จแล้วค่อยมาใหม่นะทุกคนไป ที่คุกขี้ไก่นะคะทุกคนจันทบุรีค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ หอมซาลาเปา <laughs> เนี่ยคุกขี้ไก่โอ้สร้างตั้งแต่ อันนี้เรียกว่าอะไร
รอสอ
รอสอหนึ่งหนึ่งสองโอ้นานมากนะ มันก็เป็นคุกเล็กๆตรงเนี้ย โอ้มันแตกอ่ะ โอ้มีน้ำข้างในด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเดิน รอบเลยดูสิ อันนี้ก็เป็นประวัติคุกขี้ไก่นะคะสร้างตั้งแต่ สองพัน สี่ร้อยสามสิบหก เนี่ยทุกคน บอกว่าฝรั่งเศสเข้ายึดเมืองจันทบุรี มีเกิดพิพาทเรื่องดินแดน ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แต่เดิมทหาร ฝรั่งเศสนะคะ ใช้ตัวตึกนี้เป็นป้อมปืนเรียกว่าป้อมฝรั่งเศสแต่ต่อมาภายหลังนั้นไม่ได้ใช้แล้วจึงดัดแปลงให้เป็นคุกนั่นเองนะทุกคน เพื่อใช้กักขังคนไทยด้วยที่ต่อต้านฝรั่งเศสและทหารยวนที่นอกรีด มีลักษณะเป็นหอสี่เหลี่ยมนะทุกคนกว้างยาวด้านละ สี่จุดสี่ เมตรสูง เจ็ด เมตรแน่ มีช่องระบายอากาศ อยู่สองแถวหลังคาโปร่งเล่ากันว่าเป็นคุกที่ทรมานมาก โอ้ยทุกคนขนลุกเลยเป็นคุกที่ทรมานมากเพราะว่า ชั้นบนใช้เป็นที่เลี้ยงไก่เอ้า ซึ่งจะถ่ายมูลราชศีรษะนักโทษที่ถูกคุมขังตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของคุกขี้ไก่นั่นเองนะทุกคนทำไมโหดร้ายจังอะ่ะคือเขาถูกขังอยู่แล้วก็ ก็ ทรมานอยู่แล้วนะคือมันแคบมากนะทั้งที่ดูข้างในอ่ะก็ยัง แบบมีขี้ไก่หล่นลงมาใส่หัวแล้วก็ คิดว่าคงขังนักโทษที่เป็นคนไทยอ่ะ ในนั้นน่ะเยอะพอสมควรนะคงแออัดน่าสงสารน่ะ เนาะทุกคน ก็มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ที่แบบผ่านมาแล้วนะทุกคนก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะคะทุกคน ว้าวขนลุกอะ มาเที่ยวแบบเนี้ยก็จะรู้สึกเศร้าๆนิดๆนะ นี่ไงเขาเลี้ยงไก่เนี่ยทุกคน ไว้ข้างบนแล้วก็มีนักโทษอยู่ข้างล่างไก่ก็ขี้ลงมาใส่นะทุกคน ทุกคนเรามาแวะตลาด เป็นตลาดที่อยู่แบบ แหลมสิงห์ทุกคนไป เข้าไปดูสิ ว่ามีอะไรเอ่ยมีอะไรบ้าง อุ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เอาแอปเปิ้ลเลยนะ เดี๋ยวซื้อแอปเปิ้ลนะทุกคน ลูกลูกละสิบบาท โอ้โหมะนาว โอ้หอยใหญ่เลย นี่เท่าไหร่ สิบบาท นี่ อันนี้ปั้นไว้แล้วกินได้เลย
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะ
อ๋อถุงละยี่สิบ ข้าวตอก จันทบุรี เอานี่นะ อันหนึ่ง
ค่ะ จ้า
เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวก็แช่น้ำด่างแล้วก็เอามาห่อแล้วก็ต้มค่ะ
อ๋อ แช่น้ำด่างเดี๋ยวหนูลอง
ต้องต้ม รสชาติมันจะจืดๆต้องจิ้มน้ำตาลอ้อยหรือไม่ก็ใส่ในน้ำแข็ง
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ เอาอีกถุงหนึ่ง